Class Award 2022 การันตีความเป็นหนึ่งด้านผลิตภัณฑ์จากสารสกัดสมุนไพร เมื่อวันที่ 30 สิงหาคมที่ผ่านมา สมาคมพัฒนาศิลปาชีพ นำโดยดร.ณัฐพล อักกาญจนา นายกสมาคมพัฒนาศิลปาชีพ และคุณจองเจมูล ประธานภูมิภาคเอเชีย สมาพันธ์ความงามประเทศเกาหลีใต้ และประเทศพันธมิตรทั่วโลก รวมกันจัดงานมอบรางวัล ประกาศเกียรติคุณเพื่อยกย่ององค์กร และบุคลากรในด้านต่างๆ ที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืน กับรางวัล World Class Award 2022 และบุคคลที่ถูกคัดเลือกให้เข้ารับรางวัลดังกล่าว คือ 2 ผู้บริหารไฟแรง ดร.รัชนีมหานิยม ประธานกรรมการบริษัท PKN Global จำกัด และคุณธีรเมธกิติเสนีคุณ จากผลิตภัณฑ์ปุ๋ยอินทรีย์ และอาหารเสริมสมุนไพรของบริษัท
PNK สวัสดีค่ะ ดิฉันดร.รัชนีมหานิยมค่ะกรรมการผู้จัดการบริษัท
ครับ
PNK Global ค่ะ
ครับผมอาจารย์ธีรเมธติติเสนีคุณครับเป็น CEO ของบริษัท PNK Global ครับ
วันนี้เป็นวันที่ PNK ของเรานะคะ ทั้งพี่น้อง PNK ทั่วประเทศก็เป็นวันที่พี่น้องของเราภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่เราเนาะบริษัทของเราได้รับรางวัลได้คัดเลือกรับรางวัลในวันนี้ด้วยนะคะ
ครับ
แบรนด์ของเรานะคะก็จะมีอยู่หลายกลุ่มด้วยกันนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม beauty นะคะ แล้วก็กลุ่มในเรื่อง สมุนไพรธรรมชาติ ในอาหารเสริมนะคะ ในรูปของอาหารเสริมของเราเป็นธรรมชาติบำบัดนะคะ
อืม
และอีกกลุ่มหนึ่งของเราก็คืออุปโภคบริโภค อีกกลุ่มหนึ่งของเราที่แบบตอนนี้มาโดดเด่นมากก็คือปุ๋ยอินทรีย์ของเราค่ะ
เรื่องการเกษตรเนาะเกษตรอินทรีย์
ที่ ใช้การเกษตรอินทรีย์ค่ะ
ครับผม
ตอนนี้นะคะบริษัทของเราเปิดมาได้ 5 ปีนะคะ ก็ เพิ่งครบรอบ 5 ปีไปเมื่อวันที่
20
20 มิถุนายน
มิถุนายน
ปี 2565 นี้นะคะ
ครับ
ซึ่งวิกฤต ที่ผ่านมาเนาะไม่ว่าจะเป็นโควิด ไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าวิกฤตเศรษฐกิจเยอะแยะมากมายเลยรุมเร้านะคะ แต่ PNK ของเราก็ไม่เจอวิกฤตนะคะเพราะว่าตอบโจทย์กับพี่น้องประชาชนได้พอดี เพราะในช่วงที่เป็นโควิดเนี่ย มีโควิดเนี่ยโควิดก็ต้องหันกลับมาดูแลแบบธรรมชาติบำบัดแบบสมุนไพรของเราก็เลยรอดตัวไป นะคะ โดยที่ ได้มีสมุนไพรที่ดีๆ ไปสร้างภูมิคุ้มกันให้กับพี่น้องประชาชน โดยของเราเนี่ยเป็นผลวิจัยที่มาจากผักคาวตองนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังดังกันมากๆเลย แล้วก็ทำให้ยอดขายของเราไม่ร่วงนะคะ แล้วก็เพิ่มขึ้นถึง 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยกันเลยค่ะปีที่ผ่านมาค่ะ
ตอนนี้ของเราไปสวิตเซอร์แลนด์แล้วประเทศแรกนะครับผม
ใช่ สวิตเซอร์แลนด์แล้วก็จะไป
ดูไบนะครับผมเพราะว่าสินค้าเราแต่ละตัวมันมีตาฮารานนะฮะทุกตัวเลยก็สามารถตีตลาดของพี่น้องชาวมุสลิมได้นะครับทั่วประเทศเหมือนกันทั่วโลกเหมือนกันนะครับ
ดูไบ ตอนนี้เรากำลังจะ นำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับพวกอาหารเสริมเนี่ยนะคะสมุนไพรไทยนะคะ ที่ดูไบนี่จะชอบกันมากนะคะอย่างกาแฟสบู่ นะคะสบู่พันล้านของเรานี่ก็ตีตลาดได้ทันทีเลยต่างประเทศค่ะเขาชอบกันมากกับสมุนไพรไทยนะคะ
ครับ
อย่างนี้ในเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายแพลตฟอร์มออนไลน์ไม่มีใช่ไหมคะ
ของเราทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ค่ะนะคะทั้งสองอย่างเลยค่ะ
ก็ plan ในปีนี้อย่างที่บอกว่าเป็นเรื่องเกษตรอินทรีย์ที่เราส่งเสริมนะครับพอดีว่าช่วงนี้อย่างที่เกษตรกรเขาเจอปัญหาวิกฤตการณ์แบบปุ๋ยแพงนะครับแล้วก็สารพิษสารเคมีตกค้างเยอะนะครับทำให้พี่น้องเราป่วยเพราะอาหารการกินเยอะ เนื่องจากบริษัท PNK Global เราทำเรื่องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ธรรมชาติบำบัดอยู่แล้วเราก็เลยส่งเสริมไปจุดต้นกำเนิดเลยที่เราจะผลิตอาหารออกมาไม่ว่าจะเป็นข้าวผักผลไม้พืชผักสวนครัวทุกชนิดให้มาใช้เกษตรอินทรีย์ทั้งหมดโดยเฉพาะเรามีสูตรปุ๋ยอินทรีย์นะครับที่เป็นออร์แกนิกด้วยของบริษัท PNK Global ของเราหนึ่งเดียวในประเทศไทยด้วยนะครับผมที่จะสามารถทำให้พี่น้องลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตและปลอดสารพิษได้นะครับช่องทางแรก
ช่องทางแรกก็คือ
Facebook Delivery นะครับของบริษัท PNK Global ของเรานะฮะ Delivery Service นะฮะ PNK Delivery Service นะครับผมช่องทางแรกนะครับ
ช่องทางที่2ก็ PNK Global นะคะก็สามารถ
ครับ
search หาได้ตลอดเลยนะคะใน Facebook เราก็จะมีเว็บไซต์นะคะแล้วก็หน้าจอเลยค่ะ QR code ของ PNK นะคะก็สามารถที่จะสแกนกันเข้ามาได้เลยค่ะก็ถึงช่องทางที่พี่น้องจะเข้าถึง
ครับ
PNK ได้เลยค่ะ
นะฝากบริษัท PNK Global ไว้ด้วยนะครับใครที่ชอบเรื่องสุขภาพธรรมชาติบำบัดเกษตรอินทรีย์นะครับเรียนเชิญเลยนะครับลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตได้ที่นี่แน่นอนครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ยินดีครับผม ขอบพระคุณครับ